วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี ปลูกกล้วยไม้ช้างแดง พอดีไปซื้อขุยมะพร้าวกระสอบนี้ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท กล้วยไม้ช้างแดงเข้าต้องใส่ดินเลยใส่แต่แค่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็พอ วิธีปลูกก็ง่ายๆเนาะเสียบลงไปเลย เพราะว่าต้นของเขาจะมีความแข็งแรงมากๆ แค่เสียบลงไปแล้วก็รดน้ำแค่นี้ก็จบแล้วน้องน้องจะได้ออกหน่อออกดอกสวยสดงดงาม วิธีรดน้ำก็ช่วงแรกๆขุยมะพร้าวก็ยังจะแห้งๆอยู่ เราก็ต้องรดน้ำเช้าเย็นให้ความชุ่มชื้นแก่น้องเนาะพอเขาดอกบานสวยสะพรั่งทีนี้เราก็จะการทำการโยกย้ายสายสะโพกไม่ใช่โยกย้ายไปที่รีสอร์ทกันจ้า รดน้ำเช้าเย็นให้มันชุ่มฉ่ำ